สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็ วันนี้มาอยู่กับตอนที่เกม 12 Tales นะโอ้โหที่อัดรอบที่เท่าไหร่รอบที่ 5 เนี่ย นะ โอ้ยไม่เป็นไรนะคลิปเสียไป 5-6 รอบแล้วนะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง 12/6 กันนะเพราะว่ามีน้องๆหลายคนในเพจถามมาเยอะมากนะ เรื่องที่ว่า เกี่ยวกับ skill ของบอสนะว่าแบบว่า skill นี้หลบยังไง skill นี้ใช้ตอนไหนอะไรอย่างนี้นะ ก็อ่ะแรกๆหลักๆที่เราเข้าไปในด่านที่เราจะเจอก็คือ มี5 skill หลักๆอ่ะ skill แรกก็คือ skill ที่มันยิงแล้วติดดาบแดงของค้างคาว skill ที่2 skill ยิงลูกบอลที่มันยิงออกมาแล้วมันจะเป็นแบบรูปบอลกลมๆครึ่งวงกลมอย่างเงี้ย นะ skill ที่3 Thousand Shot Thousand Shot วิธีหลบไม่ง่ายฮะ หลบวิธีจะหลบนะถ้า ผมแนะนำให้ใช้พุ่ง ถ้าคุณเห็นมือมันไขว้กันเมื่อไหร่แบบมันจะอ้ามือออกมันจะเอามือมันจะอ้าแขนออกแล้วมันก็จะเอาแขนมาไขว้กันใช่ไหมถ้าคุณเห็นมือมันไขว้กันเมื่อไหร่หรือแขนมันไขว้กันเมื่อไหร่ปุ๊บให้คุณกดล็อกเป้าที่ตัวมันแล้วก็พุ่ง ก็คือมันก็จะพุ่งมาทะลุอีกด้านหลังมันเลยแล้วมันก็จะหลบได้นะฮะหรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้สไลด์ แต่ว่าใช้ art cancel หรือสไลด์นะแต่ว่าใช้ art cancel นี่ต้องเร็วนะเพราะว่าถ้าไม่เร็วคุณก็จะโดน damage ไปประมาณ hit 2 hit นะก็เข้าที300 2 ฮิตกว่าๆก็300กว่าๆเลยนะก็อาจจะเจ็บได้ นะแนะนำว่าให้ใช้พุ่งจะดีกว่าแต่ถ้ามันอยู่ในระหว่างที่แบบพุ่ง cooldown ใช้ไม่ได้ก็ใช้สไลด์ไปดีกว่าดีกว่าโดนเต็มๆนะ skill ที่2พุ่งไม่ใช่พุ่งของเรานะพุ่งของมันนะที่มันจะพุ่งนะแล้วก็ skill ที่3เอ้ย ไม่ใช่ skill ที่2 skill ที่4พุ่ง skill ที่5ก็คือ ปีกปัดนะฮะ นะ skill ปีกปัดต้นแนะนำให้เคาน์เตอร์ถ้ามันใช้นะสมมติว่าเข้าไปใกล้มันแล้วมันแบบเอาปีกตวัดปัดเป็นคลื่นออกมาอย่างเงี้ยถ้าเราตั้งเคาน์เตอร์กันเคาน์เตอร์อัดมันไปเลยฮะ มันก็จะโดน damage ประมาณ600กว่า ก็ถือว่าช่วยทำ damage ได้เยอะนะฮะ แล้วก็ skill พูดถึง skill ขัง บอสจะขังครั้งแรกก็ต่อเมื่อเลือดบอสเหลือ 160,000 เอ้ยต่ำกว่า 160,000 นะฮะ ต่ำกว่าจำไว้นะต่ำกว่า 160,000 บอสจะเริ่มขังครั้งแรก ส่วนครั้งที่2หรือครั้งที่3หรือครั้งต่อๆไปจะนับเป็นนาที1นาทีต่อ1ครั้ง หลังจากที่บอสล็อกไปแล้วครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณโดนขังครั้งแรกตอน1นาที20วิ ประมาณอีกเวลาประมาณ2นาที20วิกว่าคุณจะโดนขังรอบที่2ประมาณนี้นะฮะก็พูดง่ายๆก็คือ1นาทีกว่าๆนั่นแหละ นะก็ให้คุณกะเอาแบบว่าสมมุติว่า เหลืออีกประมาณเหลืออีก5วิเหลืออีก10วิมันจะครบ2นาที20วิแล้วคุณก็เปลี่ยนเซตชารอไว้เลย นั่นแหละมันก็จะทำให้คุณไม่โดนล็อกนานนะฮะ แล้วอีก skill หนึ่งที่หลายคนมีปัญหามากก็คือ skill ทุ่มแล้วมันก็เป็นคลื่นออกมานะกับ skill ที่มันตวัดคลื่นเป็นระยะ เป็นระยะวงกว้างนะ สอง skill นี้จะมีจุดเด่นที่เหมือนกันก็คือบอสลอยตัวท่าทางเหมือนกัน แต่ที่จะแตกต่างก็คือตรงออร่าตรงเท้ามันนะจำไว้แค่อย่างเดียวคือถ้าเวลาบอสลอยตัวขึ้นแล้วออร่าตรงเท้าไม่มี นั่นแหละคือให้เราออกห่างตัวบอสแต่ถ้าบอสมันลอยตัวขึ้นแล้วมันมีออร่าสีม่วงตรงเท้ามันให้คุณรีบวิ่งเข้าไปหาบอสนะคุณก็จะไม่โดน skill มัน แล้วก็ขอเสริมนิดนึงเนี่ยไอ้ท่าทุ่มเนี่ยท่าทุ่มเนี่ยมันเป็นคลื่น damage ม่วงเนี่ยต้นแนะนำให้เคาน์เตอร์นะ เพราะว่าเราโดน damage มัน700ตีไปสัก700นะฮะ แล้วเราเคาน์เตอร์ไปก็จะประมาณ 1,500 เลยใช่ไหมก็เท่ากับว่า ล่น แบบย่นระยะเวลาในการผ่านได้เยอะมากนะ 1,500 เนี่ยโดนไปทีนึงเนี่ยก็ นะ ฮะก็โอเคอยู่นะแนะนำให้เคาน์เตอร์นะฮะ นะก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก skill อื่นแนะนำอย่าพยายามโดนนะฮะโดยเฉพาะ skill พุ่ง skill พุ่งของมันนี่บอกตรงว่า ออกจะเกรียนนะ ก็ไม่เชิงเกรียนแต่ damage ก็แรงนะ ก็พุ่งทีก็ 300-400 อย่างเงี้ยถ้าโดนเต็มๆโดนประมาณ 3-4 ฮิตก็จุกเหมือนกันนะฮะอย่าพยายามโดนพุ่งนะหรือว่าถ้ามันหลบไม่ได้จริงๆก็โดนไปก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่พยายามโดนให้น้อยที่สุดอย่าไปโดนเยอะนะ นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละเทคนิคในการผ่านนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว skill บล็อกก็จะมีแค่นี้นะแล้วก็อีก skill นึงไอ้ฝนกระสุนฝนกระสุนเป็น skill ที่หมาพาราไม่สามารถหลบได้อยู่แล้วนะก็มีวิธีเดียวก็คือใส่เซตวิทกัน damage ขออภัยด้วยฮะ ก็ใส่เซตวิทกัน damage ก็แค่นั้นแหละฮะ นะ แล้วก็อ๋อแล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคุณอยากผ่านจริงๆนะนั่นคือการฝึกฝนนะฮะต่อให้คุณรู้จัก skill บอสหรือรู้จัก อะไรอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับบอสหรือเกี่ยวกับการเล่นของคุณเองแต่ถ้า คุณไม่ฝึกคุณก็ไม่ได้ นะ กว่าต้นจะผ่าน 12/6 ได้นี่ก็นานนะฮะ ก็ใช้เวลาฝึกนานเหมือนกันนะตั้งแต่ยุคตัน 90 นู่นเนี่ย 90 กว่าตอนนั้นต้นยังไม่ได้เป็นแอดมินเลย ต้นยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นแอดมินด้วยนะฮะก็ฝึกมากว่าจะผ่านก็โห นานหมดค่ายาไปก็เยอะนะ พอผ่านได้แล้วมันจะง่ายเองนะหลายๆคนอาจจะคิดว่า 12/6 ยาก มันจะยากแค่ตอนที่เราฝึกแรกๆกันนั่นแหละแต่พอว่าถ้า แต่พอถ้าคุณผ่านได้ปุ๊บ ครั้งต่อๆไปมันจะง่ายในสายตาคุณทันที นะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะมาพูดแค่นี้แหละ เห็นน้องๆถามมาเยอะมากนะก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ต้นจะไปนอนนะเพราะว่าตอนนี้ง่วงมากแล้ว นะคนในกิลด์ก็ออฟกันไปหมดแล้วไงนะ ก็ ฝันดีเนี่ยท่านผู้ชมทุกคนก็ฝันดีนะเพื่อนๆในตอนทุกคนก็นอนหลับฝันดีเนี่ยโอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะ โอเคสวัสดีฮะบ๊ายบาย